หอมทำอะไรลูก
ป้าป้ามาดูนี่
ทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียกหมดแล้ว โอ
ป้าฟังเสียงนะ
้ยิงปืนเหรอ อุ้ย ไหนหนูลองยืนไกลๆหน่อยซิว่าปืนหนูมันถึงไหมเนี่ย อันนี้ประมาณกี่เมตรนี่ประมาณ5 เมตรนะเนี่ย5 เมตรก็ถึงอยู่เนาะแต่เบาๆละ ฟังจากเสียงนะว่าเจ็บไม่เจ็บฟังจากเสียงนะนี่ได้อยู่เนาะ อาย
โดนเหรอ
โดนสิ ไอ้ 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 ยิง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  นี่นะการยิง ก็จะออกมาเป็นนี่นะ ตุ๊ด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  นี่เติมน้ำได้ด้วยใช่ไหมลูก ไหนเติมน้ำให้เพื่อนๆดูสิไหนให้ป้าถ่ายเติมน้ำสิ
เสร็จแล้ว
นี่ไหนเอาอีกทีนึงหมดแล้วเหรอเต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
โอ้
ไม่เห็นโดนหัวเลยสักนิด
ป้าลองยิงหนูหนูเป็นเด็กหนูเจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะ อ้าว น้ำไม่ไหลแล้ว
เอาฟ้าเป็นนี่แหละ ไม่ได้
นี่ลองยิงให้ดูอันนี้ระยะนี้น่าจะ2 เมตรนะ อุ้ย ระวังลูกระวังล้ม จะกระจี้หน่อยๆไหม ยิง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  ทหารพรานแบกปืนไปโบกตึก ทหารหอม ยิงอะไรดูสิ ทหารหอมยิงข้าศึก อ้าย <laughs> ยิงใส่ป้านี่เอง อ้ายอ้าย นี่ข้าวหอมชอบปืนอันนี้มากเลยใช่ไหมลูก ชาร์จแบตทั้งเติมแล้วก็ใช้ยิงด้วยเติมน้ำด้วยใช่ไหมคะลูก หอม
ป้ามี น้ำขังอ่ะ
ก็หนูเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ไง น้ำก็ไหลลงสนามหญ้าไงคะ หอม หอม
ค่ะ
อ๋อ เบาไหมคะ เติมน้ำเข้าไปเต็มก็เบาอยู่ใช่ไหมลูก
ไม่เบา
เอ้าเติมน้ำเข้าไปเต็มหนักเลยเหรอ
ด่างจิ๊บเดียว
หนักนิดนึงเนาะ หนูถือไหวอยู่ใช่ไหม เป็นไรรักมันเหรอ หนู7 ขวบใช่ไหมหนูเพิ่งมีปืนอ่ะฉีดน้ำอันนี้อันแรกใช่ไหมลูก นี่อ่ะ นี่จากระยะนี่ก็ต้องมีประมาณ 3-4 เมตรนะนี่
เขาบีบแต่ไข่หอมด้วยพ่อยิงน้ำใส่แต่ไม่โดน ไม่รู้โดนหรือเปล่า
เติมน้ำสิลูกน้ำหมดแล้วมั้ง นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิธีเติมน้ำอีกทีนึงนะ หนูเอาปืนให้ป๊าเห็นหน่อยให้เพื่อนๆเห็นว่ารูเติมน้ำมันอยู่ตรงไหน ชี้ให้เพื่อนดูด้วยนี่รูเติมน้ำอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเติมน้ำทำไงให้เพื่อนดูก่อนลูกชี้ให้เพื่อนดูก่อน ชี้ให้เพื่อนดูก่อนค่อยทำ
ไง ชี้เลย
ชี้ นี่เอายกขึ้นมาก่อน ยกขึ้นมาว่ามันมีรูว่ามันมีที่ยิงกับที่ฉีดใช่ไหมคะ
เฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นรูระบายน้ำไง ไหนให้ป๊าดูซิน้ำมันออกจากตรงไหนเมื่อกี้ นี่เวลาเราเติมเราก็กดมาข้างหน้าใช่ไหมคะ กดมาข้างหน้าเลย นี่แล้วเพื่อนก็ดูนะน้ำก็จะค่อยๆขึ้นมานี่ เอา เกียร์ให้ยกเติมให้ดูไม่ให้ นี่ดูที่นิ้วของข้าวหอมลูกถืออย่างนั้น
ฮะ
ไปให้เพื่อนดูที่นิ้วข้าวหอม นี่นะเวลายิงก็กดมาข้างหน้าแล้วเวลาหนูกดเติมหนูกดไงหนูให้เพื่อนดูสิไอ้ย
น้ำเต็ม
ป๊าป๊าไม่เห็นสิลูกหนูต้องใช้อีกข้างหนึ่งกดสิลูกป๊าเพื่อนๆจะได้เห็นน่ะ
น้ำฉีดใส่หัว
นี่กดตรงนี้นะ นี่แล้วน้ำก็จะเข้ามาเลย
ป้าเห็นไหมว่ามีอะไรตรงนี้ดิ
อ๋อ <laughs> อะไรชอบปืนนี้มากเลยใช่ไหม ไปไหนอีกไปไหนอีก จะทำอะไร <laughs> อยู่ดีมาจับหัวป้าทำไม โอ้ไปไกลเหมือนกันนะนี่ ไหนหนูยิงเจ้าหมีสองตัวนั่นสิลูก
อะไร มันมีรู้จักหมีไหม
ไม่ยิงละไม่ยิงละอ่ะ
เปลี่ยนไปไว้ฝั่งนู้นได้ไหมล่ะ
เธอยิงฉันเหรอฉันก็ยิงเธอเหมือนกันฉันยิงเธอด้วยกล้องวิดีโอนี่แหละ
นี่
นั่นหันก้นให้กันอีกแล้ว อันนี้ก็เกินครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ที่เอามาเล่นนี่ ถือว่าแบตก็โอเคอยู่นะ แต่เวลาชาร์จเต็มนี่ยังไม่เคยจับเวลานะส่วนใหญ่ก็ชาร์จทิ้งไว้เลย เพราะข้างในก็จะเป็นถ่านหนึ่งก้อน
รอน้ำ สะบัดน้ำให้ออกก่อน ออกหมดแล้วนะ เนี่ยป้าผมรู้สึกว่าน้ำมันเข้าไปในนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เข้าหรอกลูก
จับตาเลย
ยังไงป๊าซ่อนดีใช่ไหมล่ะ หาป๊าไม่เจอ
ไม่ดี ไม่ดีเลย
<laughs> ป๊าหายไปแล้วนะ
เห็นดู
เอาแต่ป๊าไม่เห็นหอมอ่ะ
อ่ะ ป๊าเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว โอ้เกงเปียกหมดแล้ว หนีฉันไปไหนเธอฉันหนีฉันไปไหน ฮะ โดนฉันยิงแล้ว นี่ยิงเป็นชุดเลยนะนี่โอ้ <laughs> พอแล้วพอแล้วโอ้ งอนเลย